สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเบลในรายการไอสันนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้เบลก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับ reptile ที่ทุกคนชอบแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนั่นก็คือ Bearded Dragon ค่ะ มังกรเครางาม เนี่ยวิ่งหนีเลย ค่ะ Bearded Dragon นะคะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่แปลกใหม่อะไรนะคะสำหรับคนที่อยู่ในวงการ exotic pet มานาน เพราะว่าเป็นกิ้งก่าที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานกว่า 10 ปีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ แล้ววันนี้เบลอยู่กับพี่ริงค่ะแห่ง Junior Monster Farm วันนี้พี่ริงจะมาบอกถึงเสน่ห์ของเบียดว่าเห็นหน้าตาอย่างนี้เขามีเสน่ห์ยังไง แล้วก็มีวิธีการดูแลพื้นฐานเป็นแบบไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบียดเนี่ยเป็นกิ้งก่าที่มาจากประเทศอะไร แล้วก็เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนคะ
ปัจจุบันก็พบที่แอฟริกาก็มียุโรปหรือว่าอเมริกาที่มีสภาพพื้นที่ใกล้เคียงกับออสเตรเลียก็สามารถพบได้แต่ออสเตรเลียจะพบเยอะสุด
เริ่มมีการนำเบียดเนี่ยค่ะมาเป็นสัตว์เลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่คะในบ้านเรา
ในบ้านเราก็น่าจะประมาณ10 ปีได้แล้วนะแต่ถ้าต่างประเทศก็อาจจะมากกว่านั้น
สีของเบียดนะคะเขามีสีอะไรบ้างคะ
หลากสีสันมากครับไล่ตั้งแต่ธรรมดาสีเทาก็จะเรียก normal ก็สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงที่เห็นอยู่นี่
สีไหนของเบียดที่ทำยากที่สุดคะ
ส่วนตัวพี่คิดว่าเป็นสีกำมะหยี่ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าวิทบิสที่ยากเพราะว่ามันแพงมันจะนวลๆเลยเหมือนกำมะหยี่คือหลังมันจะเป็นสีเงิน บางตัวก็จะออกดำๆเหมือนดำด้าน บางตัวก็จะทองเลยสวยมาก
ทีนี้ขอทราบถึงลักษณะนิสัยของเบียดว่าจริงๆแล้วเขานิสัยเป็นยังไงคะดุไหมหรือว่าใจดี
เป็นสัตว์ที่ใจดีมากเชื่องไม่ดุนะไม่เคยเจอกัดตั้งแต่เลี้ยงมา3 ปีไม่เคยเจอกัดเลย
เชื่องนี่คือเชื่องขนาดไหนคะถ้าเทียบกับหมา
ก็ขนาดจับเล่นได้แต่ว่าถ้าเทียบกับหมาคงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าหมาสามารถเรียกแล้วมาใช่ไหมอันนี้เรียกแล้วไม่มา
เขาจำชื่อเขาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าจะดูตัวเมียกับตัวผู้อะค่ะวิธีการดูความแตกต่างเขาดูตรงไหนเอ่ย
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูที่โคนหางนะหลักๆถ้าเราเปิดโคนหางมาเนี่ยไม่มีร่องตรงกลางมีตุ่มเดียวตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมียครับแต่ถ้ามี2ตุ่มอันนี้คือตัวผู้ ครับ เด็กๆก็จะดูยากนิดนึงต้องสักเดือนหนึ่งถึงจะ น่าจะชัวร์ว่าเพศไหนแต่ถ้าอยากจะให้รู้จริงๆเนี่ยก็ใช้ไฟฉาย เล็กๆไฟฉายทั่วไปที่เราใช้กันครับก็ส่องที่โคนหาง ปิดไฟนิดนึงแล้วก็ส่องถ้าเราเห็น2จุดโอเคก็จะเป็นตัวผู้ แต่ถ้าเห็นจุดเดียวดำๆก็จะเป็นตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียเขานิสัยต่างกันไหมคะ
ต่างตัวเมียจะใจดีนิดนึงอ่อนโยน
อ่อนโยนยังไงคะ
<laughs> ตามสไตล์ตัวเมียคืออยู่ด้วยกันได้สามารถเลี้ยงรวมได้หลายๆตัวแต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยถึงวัยหนึ่งต้องการความเป็นผู้นำถ้าเลี้ยงรวมตัวผู้ก็จะไล่กัด
นี่อายุที่เหมาะสมกับการผสมพันธุ์
1 ปีแต่ถ้าดูที่ขนาดก็ประมาณ16 นิ้ววัดตั้งแต่หัวนะถึงหาง
16 นิ้ว
น้องบางคนเคยซื้อไปพี่เนี่ยซื้อมาปีหนึ่งแล้วทำไมยังผสมพันธุ์ไม่ได้
ฉี่ขี้พร้อมสับ
<laughs> พอดีเลย
ตดด้วยพูดโหใจปวดมากอะเกือบไปเลยทีเดียวค่ะและการวางไข่ของเบียร์อะค่ะเขาวางไข่ในที่แบบไหน
ระวัง ก็ต้องเตรียมกระบะทรายให้เขาเมื่อเห็นว่าเขาตะกายกรงแล้วเขาอยากจะขุดแล้ว แล้วก็ต้องจับเขาไปวางในกระบะทรายถ้าเห็นเขาอยู่ข้างบนปุ๊บเขากบหลุมเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเขาออกมาได้แล้วก็เอาไข่ออกมา
ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าปล่อยให้ไข่แบบว่าพ่อแม่ดูแลกันเองเลยหรือว่าไม่คะเขาจะไม่ทำอย่างนั้น
ไม่ได้เพราะว่าเราเลี้ยงในกล่องเนี่ยมันไม่มีทรายไง
อ๋อ
ถ้าเขาไข่ออกมาปุ๊บเนี่ยไม่มีทรายให้เขานะบางทีตัวอื่นอาจจะเหยียบไข่แตกหรือตัวแม่เองเนี่ยอาจจะเหยียบไข่แตกหรือบางทีถ้าเราไม่เอาเขาไปไว้กระบะทรายใช่ไหมเขาไม่ไข่ก็อาจตายได้ไข่ไม่ออก
อ๋อ อ๋อทีนี้มือใหม่เนี่ยควรเลี้ยง bearded dragon ไซส์ประมาณไหนคะ
ถ้าจะให้แนะนำจริงๆดีก็ประมาณ10 นิ้วกำลังดีเพราะสามารถหาจิ้งหรีดได้ง่ายเขาสามารถกินจิ้งหรีดใหญ่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นต่ำกว่า10
10 นิ้ว อืม ค่ะ
นิ้วเนี่ยอาจจะต้องกินจิ้งหรีดไซส์ฝอยไซส์ปวกหรือไซส์ข้าวสาร
อืม
ก็จะหายากกว่าแพงกว่าแต่ถ้า10 นิ้วเนี่ยกำลังดี
เลี้ยงตัวเล็กตัวใหญ่มันแตกต่างกันไหมคะเรื่องการดูแลเรื่องความเชื่องบางคนอาจจะแบบว่าอยากได้เด็กๆไงจะได้แบบ
อ๋อ
เชื่องๆหน่อย
ก็ไม่ต่างนะไม่ต่างแต่ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราจะผูกพันกับเขาเราจะเห็นเขาเติบโตเห็นพัฒนาการของเขา
อืม
มันก็รู้สึกผูกพันรู้สึกรักมากกว่าแต่ถ้าบางคนอยากคิดว่าอยากจะกลัวไม่รอดก็เอาตัวใหญ่ไปเลยก็ได้มันก็จะแข็งแรงกว่า
ค่ะ จริงๆมาดูเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากๆคนที่เลี้ยงไม่รอดเนี่ยส่วนมากไปทำอะไรเขาถึงจะตายคะ
ครับ ปัญหาที่พบหลักๆเลยก็คือท้องอืดให้กินเยอะไปแล้วก็ความร้อนไม่พอเขาก็จะท้องอืดตายได้
อย่างอากาศบ้านเรานี่ร้อนไม่พอ
อากาศบ้านเราร้อนพอแต่บางคนเขาเลี้ยงในร่มไงเขาเลี้ยงในบ้านแล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้อาจจะความร้อนไม่พอแล้วก็วางอาหารไว้เยอะเกินไปเบียดเนี่ยอดดีกว่าอิ่มนะให้อดดีกว่าจะรอดมากกว่าแต่ถ้าอิ่มมากเกินไปเนี่ยจะตายเพราะท้องอืดแล้วก็
<chuckles> อืม อันที่เขาท้องอืดแล้วเราต้องช่วยยังไงอะคะถ้าเกิดว่า
ต้องงดให้อาหารแล้วก็ให้ความร้อนให้เยอะตอนเช้าก็ต้องจับแช่น้ำให้เขาเหมือนกับถ่ายออกมาเพราะถ้าเขาแช่น้ำตอนเช้าเนี่ยเขาจะได้ถ่าย
ความร้อนที่เหมาะสมกับเบียร์คือประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ประมาณ30-40อย่าเกิน40
พูดถึงอุณหภูมิบ้านเราก็ประมาณนี้เราไม่สามารถตั้งเขาเฉยๆเอาไว้ได้อะค่ะ
ต้องดูนะว่าต้องร้อนจริงบางทีอยู่ในห้องใช่ไหมมันก็แสงแดดจะเข้ามาไม่ถึงไงเพราะว่าเขาต้องการรังสีด้วย
อืม
ไม่ใช่ความร้อนอย่างเดียว
อืม อ๋อต้องการรังสีด้วยก็ต้อง
ต้องการรังสี UVB เพื่อกระตุ้นการสร้าง วิตามินในตัว
ถ้าวันที่ไม่มีแดดอะค่ะ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อย่างนี้ถ้าพี่เลี้ยงไม่มีแดดก็ไม่ให้
อืม
ก็เก็บได้1-2 วันถ้าวันไหนมีแดดค่อยให้แต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยต้องให้ทุกวันเราก็ต้องใช้ไฟกกช่วย
อืม ทีนี้อุปกรณ์ที่จำเป็นเลยขอแบบแค่จำเป็นเลยในการเลี้ยงอะค่ะ
จำเป็นเลยกล่องพลาสติกเราต้องมีเจาะฝานิดนึงกันพวกแมวพวกหนูเพราะบางทีเราไม่ใส่ฝาเนี่ยหนูลงไปกินนะเช้าขึ้นมานี่จะเจอแต่หัว <laughs> หนูนี่ดุมากก็ต้องมีกล่องแต่ถ้าต้องการความสวยงามก็เป็นตู้กระจกก็ได้ ตู้กระจกแล้วก็ใส่ทรายละเอียดใส่ขอนไม้มีโคมไฟให้มัน
อืม ทีนี้ถ้าจะใช้วัสดุรองกรงค่ะต้องใช้วัสดุรองกรงประเภทไหน
ที่เขาใช้กันก็มีทรายละเอียดนะทรายแม่น้ำนี่แหละเอามาล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้งก็ใช้ได้หรือ Better Cop จะเป็นข้าวโพดเอามาทำใช่ใช่
เป็นสังใช่ป่ะคะอ๋อขี้เลื่อยได้ไหมคะ
ขี้เลื่อยไม่ดีไม่แนะนำเพราะมันจะชื้นแล้วมันจะหมักหมมสกปรก
อืม ทรายแมว
ทรายแมวไม่ได้
อันนี้ถามเผื่อไว้เลยทรายแมว
ทรายแมวมีเป็นสารเคมีครับห้ามเลยเพราะว่าถ้ากินไปเนี่ยอันตรายมาก
อ๋อ อ๋อ
เวลาเขาจกหรือกินสัตว์เนี่ยบางทีมันติดเข้าไปในตัวไงแต่ถ้าง่ายที่สุดก็คือหนังสือพิมพ์อย่างที่เราใช้คือหนังสือพิมพ์เก็บกวาดทำความสะอาดง่าย
ขอนไม้นี่จำเป็นไหมคะ
ขอนไม้จำเป็นครับไม่จำเป็นเพราะว่าถ้ามันลอกคราบเนี่ย มันก็จะเอาปากถูกับขอนไม้ เอาตัวถูกับขอนไม้
อืม
หรือถ้ามันเหมือนกับ ระบบย่อยมันอาจจะต้องทำงานมันก็อาจจะต้องเอาตัวเนี่ยเอนขึ้นมาหน่อย เพื่อ
อืมอ๋อยืดเส้น
ให้ใช่ใช่ถ้ามันนอนไปอย่างเงี้ยบางทีมันหายใจลำบากไม่สบายตัวถ้ามันเกาะอย่างเงี้ยหายใจดีขึ้นหน่อย
ไฟต้องเตรียมไฟอะไรบ้างคะที่ให้เขา
หลักๆก็มี UVA UVB คิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ถ้าเราโดนแดดธรรมชาติบ้างนะ แล้วก็มีการให้วิตามินให้แคลเซียม
อืม
UVB ไม่จำเป็น
อ่าฮะ
เพราะหลอดหนึ่งแพงมาก เอาแค่ UVA พอแล้วก็ให้ความร้อนแล้วก็ช่วยระบบย่อยแค่นั้นเอง
<laughs> ไฟนี่ใช้กี่วัตต์อะคะ
100 วัตต์ครับ
100 วัตต์เลย
100 วัตต์ 100วัตต์
เรื่องของอาหารและน้ำ เบี๊ยดเป็นสัตว์ที่กินทั้งแมลงและก็ผักได้ค่ะสำหรับเบี๊ยดเด็กนั้นเราจะเน้นไปทางแมลงมากกว่าผักเพราะว่าเบี๊ยดยังต้องการโปรตีนเพื่อการเจริญเติบโตค่ะเมื่อเบี๊ยดโตเต็มที่แล้วเราก็ค่อยลดลงมาเป็นให้ผักมากกว่าแมลงค่ะแมลงที่เบี๊ยดกินได้นะคะก็จะมีพวกจิ้งหรีดหนอนนกหนอนยักษ์ส่วนผักนั้นเบี๊ยดกินได้เกือบทุกอย่างค่ะแต่ที่นิยมให้กันก็จะเป็นผักบุ้งผักกวางตุ้งค่ะสำหรับการให้น้ำนั้นเบี๊ยดจะได้น้ำจากผักซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าบางคนกลัวว่าน้ำจะไม่พอก็สามารถเอาเบี๊ยดไปแช่ในน้ำอุ่นๆพอให้เบี๊ยดยืดถึงนะคะถ้าเบี๊ยดหิวน้ำมันก็จะกินน้ำเองค่ะเสร็จแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งด้วยนะคะไม่แนะนำให้เอาถ่านน้ำไปทิ้งไว้ในที่เลี้ยงนะคะเพราะว่าจะทำให้เพิ่มความชื้นซึ่งจะส่งผลให้เบี๊ยดป่วยได้ค่ะเรื่องของแสงและความร้อนเบี๊ยดเป็นสัตว์ทะเลทรายและเป็นสัตว์เลือดเย็นที่ต้องการแสงและความร้อนเพื่อกระตุ้นการผสมพันธุ์การเผาผลาญพลังงานและช่วยในการดูดซึมแคลเซียมค่ะแต่ถ้าใครที่เลี้ยงที่คอนโดหรือว่าหอนะคะก็ควรจะต้องมีหลอด UVB และ UVA ไว้ค่ะ ปัญหาที่คนเลี้ยงเบี๊ยดมือใหม่จะต้องพบเจอกันเกือบทุกคนเลยคืออะไรคะ
ท้องอืดอย่างที่บอกท้องอืด ให้อาหารเยอะเกินไปแต่ว่าความร้อนไม่พอแล้วก็สุขอนามัยที่กรงหรือสัตว์ที่ซื้อมามีเชื้อโรคก็อาจจะเป็นเชื้อบิดโปรโตซัว
เบี๊ยดเนี่ยเขาเลี้ยงรวมกับกิ้งก่าชนิดอื่นได้ไหมคะ
ก็เคยเห็นมีคนเลี้ยงรวมนะรวมกับอีกัวน่าคือถ้าสภาพอากาศที่เขาอยู่เนี่ยเหมือนกันก็สามารถเลี้ยงได้
เตกู
เตกูก็น่าจะได้
ได้ เบลไม่ได้ใช่ไหม
เวลไม่ควรเลยเพราะว่าเวลเนี่ยเขาต้องการสภาพอากาศชื้นมาก
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกมันจะกิน <laughs> เพราะตุ๊กแกตัวเล็กกว่าคือถ้ามันงับหัวได้มันก็กินนะเพราะฉะนั้นก็อย่าดีกว่าแล้วก็เลี้ยงเฉพาะอย่างดีกว่า
อ๋อ ทีนี้อาการที่เราสามารถเดาได้ว่าเบียดเนี่ยเริ่มป่วยละ
หลักๆที่ชอบดูก็คือสายตาเขา
เขามีการส่งสายตา
ใช่เขาจะสบตาเราสายตาเขาจะเริ่มแบบลอยๆตาจะไม่สดใสแบบนี้โอเคตาสดใสแต่ถ้าป่วยปุ๊บตาจะซึมๆไม่ค่อยลืมบางตัวหลับตา
อืม อันนี้เขานอนปะคะอันนี้คือหนูไม่รู้จริงๆก็เลยถามว่า
ถ้าหลับตากลางวันก็คือมีปัญหาแต่ถ้าหลับตากลางคืนก็ปกติแต่ถ้าเรามาตากแดดอย่างเงี้ยหลับตานิ่งๆเงี้ยอันนั้นป่วยแน่นอนไม่กินซึมตัวเริ่มผอมลงถ้าเราเห็นสังเกตว่า
อ๋อ
ขาดน้ำมากนะเราก็จะเห็นตรงนี้เป็นกระดูกเลยโคนหางจะโผล่ตาจะลึกแล้วก็ตัวจะแห้งอันนี้ก็คือจะป่วย
อันนี้เขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนสีอะคะ
ทำไมถึงเปลี่ยนสีเพราะว่าเห็นผู้หญิง เห็นตัวเมียก็จะมีอาการคึกคักนิดนึงแต่ช่วงนี้จะน้อยเพราะว่าหมดหน้าผสมแล้วก็จะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่
สำหรับพี่ลิงนี่วงการเบียร์ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยกำลังไปในทิศทางไหนคะ
ครับ กำลังบูมนะพี่คิดว่ากำลังดีขึ้นเลยเพราะว่าเด็กยุคใหม่ทันสมัยเนี่ยต้องรู้จักเบียร์ทุกคน
<laughs>
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากหลายคนชอบเพราะว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็สามารถจับเล่นได้ง่ายแต่ว่าไม่ควรพาออกไปไหนนะเราไปแต่ละที่เนี่ยสภาพอากาศไม่เหมือนกันใช่ไหมอยู่บ้านร้อนพอขึ้นรถหนาวเอาลงรถเดี๋ยวร้อนอีกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนี่ยมันจะไม่สบายได้
อืม ทีนี้พี่อยากจะฝากอะไรถึงเด็กๆที่เขาสนใจ Bearded Dragon เพราะมีคนสนใจมากเลยทีเดียว
ก็ต้องใจรักก่อนนะครับน้องๆอย่างพี่เนี่ยชอบเพราะว่ามันเหมือนมังกรเลยดูการ์ตูนแล้วมันเหมือนมังกรมากถ้ามีปีกเนี่ยก็บินได้นะไดโนเสาร์ก็เหมือนไดโนเสาร์ย่อส่วนเลยเพราะว่าหัวอะไรพวกนี้ผิวหนังมันเหมือนไดโนเสาร์เชื่อว่าถ้าเลี้ยงปุ๊บติดใจแน่นอนเพราะว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก
แล้ววันนี้เราก็ได้รู้จักเบียดกันไปมากขึ้นเลยนะคะกับพี่ลิงค่ะต้องขอขอบพระคุณพี่ลิงด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะค่ะวันนี้เพื่อนๆนะคะก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเบียดไปแล้วนะคะซึ่งก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรเลยนะคะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ลิงมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเรื่องเบียดมามากมายเลยและถ้าใครสนใจเบียดหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่ facebook.com/juniormonster ค่ะซึ่งพี่ลิงก็จะ stand by คอยตอบคำถามทุกคนอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วถ้าใครสนใจสัตว์ประเภทไหนก็สามารถเข้าไปได้ที่ facebook.com/isudd นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะแล้วพบกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บาย